อภัสราชิดซ้าย ปุ๋ยพรทิพย์ชิดขวา เพราะว่าหน้ากากมง มง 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 มงถึงมงถึงมงถึงมง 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 มงลงแล้ว
그대와 발을 맞추며 걷고 너의 두 손을 잡고 네 어깨에 기대어 말하고 싶어. 고마워 사랑해 행복만 줄게요. Kissing you all my love. 내일은 따스한 햇살 속에 너는 내 뜨거워 사랑의 노래 불러주며 웃어줘. 달콤한 사랑이
โอ้ย ไม่ได้เรื่อง
ตัวแก้มเองตอนนี้แก้มยอมรับว่าแก้มค่อนข้างจะอ่อนแอ หาความมั่นใจให้กับตัวเองกลับคืนมา มงกุฎเพชรก็เป็นอีกกำลังใจให้กับแก้ม แต่สิ่งที่แก้มได้มากๆวันนี้คือครอบครัวที่ที่เป็นกำลังใจให้แก้มเสมอค่ะ
หนูว่าทำงานกับแก้มแล้วก็มีโอกาสได้เห็นเขาขึ้นคอนเสิร์ตบ่อยๆ ทุกครั้งเขาจะตั้งใจและเต็มที่มากๆ
อย่างที่บอกอะค่ะ perfect มันไม่มันไม่มีอะเราตั้งสมมติฐานเอาเอง แต่ว่าจริงๆเราทำวันนี้ดีที่สุดก็คือตรงนี้ มันก็ต้องดีไปเรื่อยๆแหละ ถ้าเราไม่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 ท้อเสียก่อนนะคะ
พี่แก้มเก่งและพี่แก้มก็มีความสามารถ พี่แก้มทำในสิ่งที่พี่แก้มรัก เกดกับแม่เป็นกำลังใจให้เสมอ แล้วก็สู้ไปด้วยกัน เราต้องผ่านทุกอย่างไปด้วยกันค่ะ
ผมคิดว่าใครที่จะก๊อปปี้เสียงของแก้มได้ เท่าที่ทำงานมายังไม่เคยเจอ เขาน่าจะเป็นแก้มวิชญาณีครับ
แต่แก้มรู้ไหมว่าเราในฐานะคนฟัง เราในฐานะคนติดตามผลงานแก้ม แค่เราเห็นแก้ม แค่เราได้ยินเสียงแก้ม เราก็มีความสุขแล้วเว้ย
ธนูถ้วยกองทอง